ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากใครเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงนักเตะแจกฟรีนะทุกคนหรือว่านักเตะที่มีการแจกฟรีรับฟรีกันทุกคนในวันนี้นะครับก็มาทำการสอนอัพค่าพลังให้แล้วกันนะครับ ก็ต้องอัพยังไงกันบ้างหรือว่าแนวทางการอัพมียังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงตำนานที่มีการแจกฟรีในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Special Login Present Epic ของ Ochua คนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับอันนี้ก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะครับก็รับฟรีทันทีในส่วนของโอชัวคนหรือว่าผู้รักษาประตูที่มาในรูปแบบของการ์ด Epic การ์ดเขียวนะครับผมเองก็ขออนุญาตกดรับก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ โอชัวนะคนนี่เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้คนสำหรับผู้รักษาประตูจากลีกา BBVA MX นะทุกคน ก็รับฟรีทันทีทุกคนเลยนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยกันทุกคนสำหรับการกดรับฟรีนะครับในส่วนของผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแนวทางการอัพทุกคนสามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94 ตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับและก็เหลือแต้มอัพ play style อีก1แต้มเลยด้วยกันนะครับในส่วนของโอชัวนะทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับและก็สำหรับโอชัวนะครับมาใน playing style ของ Offensive Goalkeeper ทุกคนและก็ค่าพลังคร่าวๆนะครับตามที่เห็นเลยคนก็เป็นนักเตะที่มีการแจกฟรีในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับสำหรับโอชัวจากลีกา BBVMX นะครับก็มีใครอัพตันกันแล้วบ้างหรือว่ามีใครที่ยังไม่ได้อัพกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เอาไปลองเล่นกันแล้วบ้างรู้สึกยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับในส่วนของตำนานที่มีการแจกฟรีในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยกันนะทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับมาทำการอัปเดตให้สั้นๆกันทุกคนสำหรับแนวทางการอัพค่าพลังของนักเตะแจกฟรีนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?